เวลา 15:11 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำคณะผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากกาชาดและจากการออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2562 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายสุทธิสุโกศลปลัดกระทรวงแรงงานนำคณะผู้บริหารกระทรวงแรงงานและคณะกรรมการสมาคมแม่บ้านกระทรวงแรงงานเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2562 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายปรเมธีวิมลสิริปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นำคณะกรรมการร้านกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2562 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ศาสตราจารย์กำพลปัญญาโกเมศอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นำคณะผู้บริหารและผู้แทนสมาคมนักศึกษาเก่าสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากกาชาดประจำปี 2562 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลเรือเอกสุวรรณตันสุวรรณรัตน์นายกสมาคมร่วมใจพักรักป่าไทยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2562 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ศาสตราจารย์เกียรติคุณพรชัยมาตังคสมบัตินายกสมาคมศิษย์เก่าคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนำคณะกรรมการบริหารสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลสมาคมศิษย์เก่าคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครั้งที่ 3 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายพงกรชัยมีสามเสนนายกสมาคมเยาวชนรุ่นใหม่ใส่ใจวัฒนธรรมนำคณะกรรมการดำเนินงานโครงการกีฬาเพื่อสุขภาพการกุศลประจำปี 2562 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดโครงการสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล นายกิติพงศ์กนกวิไลรัตน์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทซิงเกอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายจักรเย็บผ้าเนื่องในโอกาสที่บริษัทดำเนินกิจการครบ 130 ปีในปี 2562 เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย นางสุพรรณีบุญถูกนายกยุวพุทธิกะสมาคมอุบลราชธานีนำคณะกรรมการบริหารสมาคมและคณะกรรมการจัดการแข่งขันตอบปัญหาวิชาการรายการเยาวชนอยากรู้ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีการศึกษา 2562 พร้อมด้วยผู้บริหารครูและนักเรียนจากโรงเรียนที่ชนะเลิศการแข่งขันเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการจัดงานแข่งขัน นางวรรณามณีรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีนำคณะกรรมการจัดการประกวดดนตรีไทยวงเครื่องสายผสมปี่พาทย์เครื่องคู่และวงอังกะลุงประจำปีงบประมาณ 2562 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและผู้ชนะเลิศการประกวดเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการจัดงานประกวด นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ธนาคารเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการประกวดวาดภาพประเภทจิตรกรรมออมสินร่วมสมัยเทิดไทยจักรีวงศ์ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา 15:53 น.เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนำพยาบาลดีเด่นผู้ได้รับรางวัลศรีสังวาลประจำปี 2562 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลศรีสังวาลดังนี้ สาขาผู้นำการพยาบาลระดับนโยบายได้แก่ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษวิภาดาคุณาวิกติกุลสาขาการพยาบาลในสถานบริการได้แก่นางสาวจงกลนีจันทรศิริ สาขาการพยาบาลในชุมชนได้แก่นางกันนิกาปัญญาอมรวัฒน์และรองศาสตราจารย์คณิษฐานันทบุตร โอกาสนี้คณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขและผู้เกี่ยวข้องร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พานิชประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลนำผู้ได้รับพระราชทานทุนโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2562 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาก่อนเดินทางไปปฏิบัติงานต่างประเทศ ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จลงแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์สงครามเหลืองทองคำประธานกรรมการแผนกสัตวแพทยศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์สมชัยพงษ์จัญญากุลกรรมการและเลขานุการแผนกสัตวแพทยศาสตร์และศาสตราจารย์รุ่งโรจน์ธนาวงศ์นุเวศคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำนางสาวสุยาการอาชาสัพพวัฒน์ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกสัตวแพทยศาสตร์ประจำปี 2562 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกสาขาวิชาพยาธิชีววิทยาเชิงบูรณาการ Integrative Pathobiology ณ มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเดวิส สหรัฐอเมริกา